ก้อยจะตัดชุดแบบไหนคะ
แสก
เอาชุดแสกแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็สวยดีเนาะ อ๋อ พี่พี่สาวคงไม่เอาแพงเท่าไหร่เนาะ
อืม
ชุดเท่าไหร่ให้น้อง
ห้าพันค่ะห้าพัน
ชุดละพันเลย
ว้าว
พันบาท
เกิดล้ม
กี่วันได้คะ
สามวัน
สามวันเนาะ ได้ใส่แล้ว เดี๋ยวถ้าได้ใส่แล้วมาใส่โชว์หน่อยนะอ้อยนะ
จ้า
แสกให้ครูอ้อยนะคะ ใช้ผ้าผืนนี้ค่ะ
ปากกาให้มันติด มันจะได้แข็ง
ต่างแบบโดนไปยังไม่แล้ว
สองชั่วโมงก็เสร็จ แต่เฮ็ดเป็นเด้อ เฮ็ดบ่เป็นแบบว่าในเด็กคอมันก็สิมาจั่งซี้
ข้อแหลมแต่หรือข้อกลม
นี่ไงคอมันก็จะประมาณนี้
อ๋อข้อข้อพับ
ข้าฮาวายนี่เด็กคอ
โอเค
ตอนเขาผสมมาถามหาคู่โอติ โอ้ผสมกัน
ตัดแขนเลย
หาสามเม็ด
ผ้าสามเมตรเกือบหมดเลยนะ ใช้เยอะนะ
ใช้เยอะ โดนแล้ว
เย็บแขน เย็บรูดหัวแขน
อืม
ต้องใส่สีห้างกันปะ
ห่าง บ่ได้จับจีบแขนเดะ เย็บรูดหัวซื่อ
เดี๋ยว
ไม่เย็บออกมาจะเป็นคือแขนเสื้อจั่งซี้
รูดไม่เยอะ รูดนิดเดียว ด้านนอกนะ
กระเป๋าปะ เออ อันนี้เขาเอิ้นทบไง
จะเป็นเส้นๆแบบ
ทีนี้เราก็จะตัดอีกชิ้นหนึ่ง
ทำแบบนี้สองอัน
ที่เขาจะตัดก่อนก็คือตรงนี้ ตรงนี้อืม
คือต้องต้องเอาตรงนี้ให้ได้ก่อนเนาะจะได้ลายที่ต้องการ
อืมอืม อืม เดี๋ยวผ้ามันจะไม่พอ
อ่า ก็คือตรงปกปกใน
นั่นแหละ
ปกใน
เนี่ย เวลา
ทำเสร็จแล้ว อ๋อ สวยมากค่ะ เนียบ ตัดแป๊บๆก็เสร็จเนาะ คอเสื้อสวย นี่ตัดให้น้องสาวนะคะ น้องสาวอุดหนุนพี่ รัชนีทอผ้าไทยค่ะ พี่สาวเปิดร้าน ตัดเสื้อผ้าค่ะ ตอนนี้กำลังทยอยตัดอยู่ค่ะ สวยค่ะสวย